ถ้ามีธรณีขึ้นมา ตรงเนี้ยไม่แนะนำ
ธรณีตรงตรงไหนนะคะอาจารย์
โดยตรงประตู
ตรงประตูทางเข้า
ใช่ เอ่อ ตรงประตูที่แยกกัน
อ๋อที่แยกกัน
ถ้าเราต่อเติมด้านหน้า ประตูเดิมเราอาจจะทำเป็นธรณีสูงขึ้นมา หรือไม่ก็ในอีก อีกด้านนึงก็คือว่าพื้นที่ต่ำอย่างที่ได้เน้นย้ำไป
อ
พื้นที่ด้านหืน้าถ้าต่ำกว่าพื้นที่เดิม
ม
อันเนี้ยข้อเสียทรัพย์ไม่เข้า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราต่อเติมด้านหลังบ้าน เราจะแยกเป็นสัดส่วน เพราะว่าประตูออกอะมันมีอยู่แล้ว
อืม อืม
ถ้าเรามีธรณีตรงนั้นเมื่อไหร่ ตรงนั้นจะเป็นผลเสีย
อ๋อ
เพราะมีธรณีอยู่ในบ้าน
ค่ะ
แล้วพอเราต่อเติมด้านข้าง อาจจะเป็นทำประตูแล้วมีวงกบ หรือไม่ก็มีทำธรณีขึ้นมา
อืม สูงแค่ไหนกำหนดไหมคะ
สูงขั้นต่ำธรณีอยู่ที่ห้าเซน
ห้าเซนขั้นต่ำ
ตรงเนี้ย ถ้ามีธรณีคือจุดเสีย
อืม
ไม่แนะนำให้มีธรณี
นะฟังไว้นะคะคุณผู้ชมคะนะคะฮวงจุ้ยบอกตรงๆว่าไม่ใช่เรื่องงมงายค่ะคุณผู้ชมทำคุณผู้ชมได้ไม่ทำก็ได้เหมือนกันแต่ได้ในรูปแบบไหนเนี่ยนะคะก็คงจะต้องมานะคะพิเคราะห์พิจารณากันเอาเองนะคะลองดูนะคะถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆอยากให้อาจารย์กันเนี่ยไปวิเคราะห์ที่บ้านไปดูให้ที่บ้านนะคะโทรมาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์
ครับ
เก้า แปด สอง หก สอง สี่ หก ห้า ห้านะคะอาจารย์กันจะไปดูให้ที่บ้านนะคะแล้วหลังจากนั้นก็สามารถโทรมาปรึกษาอาจารย์กันได้ตลอดด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าอาจารย์จะดูแลเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันหลักของอาจารย์ง่ายๆเลยค่ะเป็นหลักการเดียวกับอาจารย์โชคดีนะคะก็คือไม่มีการทุบทิ้งไม่มีการรื้อถอนแต่อย่างใดนะคะก็จะเป็นการเสริมให้ชีวิตของคนเราเนี่ยดีขึ้นนะอาจารย์จะอาจจะยังไม่ต้องเชื่ออาจารย์ก็ได้ถูกไหมคะ
ได้ครับ ครับ ครับ
ลองไปเปิดคลิปย้อนหลังดู
ครับ
นะคะก็จะรู้ว่าสิ่งดีๆได้เกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนน่ะนะคะเขาเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยออยก็เกิดขึ้นเพราะเคยปรับเปลี่ยนแล้ว
ครับ
นะคะเคยปรับเปลี่ยนมาแล้วนะคะอาจารย์คะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงรายละเอียดย่อยๆสักนิดหนึ่งนะคะเป็นรายละเอียดพื้นฐานถ้าสมมติว่าออยต่อเติมหน้าบ้านไปแล้วเนี่ยจำเป็นไหมว่าจะต้องมีบ่อน้ำตามหลักฮวงจุ้ยอยู่หน้าบ้านนะคะ
อันเนี้ยส่วนหนึ่ง
อ๋อ
เขาเรียกว่า อันนี้เราจะพูดถึงบริเวณหน้าบ้านแหละ มันถ้าตามศาสตร์ฮวงจุ้ยเราจะเริ่มบังคับภายในบ้าน
ค่ะ
แต่ว่าบริเวณรอบบ้านตรงเนี้ยจะเป็นพื้นที่ เราจะดูว่ามีจุดเสียหรือเปล่า หรือว่าจุดดีหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าเราพูดถึงฮวงจุ้ยยังไงก็แล้วแต่ ประโยคแรกหน้าน้ำหลังภูเขา
หน้าน้ำหลังภูเขาค่ะ
ถ้าพูดถึงเบสิก ทุกที่ทุกคนต้องรู้
ค่ะ
ถ้าพูดถึงฮวงจุ้ยคือหน้าน้ำหลังภูเขา อาจจะเคยได้ยินผ่านผ่านหูมาบ้าง ด้านหน้าเป็นน้ำด้านหลังเป็นภูเขา
อืม
แต่พอเราเปลี่ยนยุคสมัยแหละ เราการคมนาคมอาจจะไม่ใช่ทางน้ำ หรือว่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เราก็เปลี่ยนเป็นด้านหน้าเป็นน้ำ ทำยังไงก็ได้ก็คือ ทำโอ่ง โอ่งมังกร
อ่า
ใส่ปลาหางนกยูงก็ได้
ต้องใหญ่แค่ไหนอะอาจารย์
แล้วแต่เลยครับ ความหมายที่หน้าน้ำตรงเนี้ย น้ำต้องเป็นน้ำที่เคลื่อนไหว
หมายความว่ายังไงคะ
น้ำต้องไม่นิ่ง น้ำคือต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลา
มันจะทำยังไงอะ
ก็คือ มีโอ่งมังกร ใส่ปลาหาง
เป็นน้ำพุได้ไหม
น้ำพุไม่เป็นธรรมชาติ
อ๋อต้องเป็นธรรมชาติด้วย
ใช่ครับ น้ำเคลื่อนไหวในที่เนี้ย ถามว่าก็คือเลี้ยงปลา